วันนี้ผมจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆนะครับที่อยู่ในรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ NMC นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่รับไฟนะครับ DC เป็นไฟจากแพ็คแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แปลงเป็นไฟ AC ส่งไปสู่ตัวมอเตอร์ไดร์นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STKEV Official นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆนะครับที่อยู่ในรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็การเชื่อมต่อของอุปกรณ์นะครับทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับผมในส่วนแรกนะครับของยานยนต์ไฟฟ้านะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ในก้อนสีเขียวๆตัวนี้นะครับจะเป็นก้อนแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่นิยมใช้ในรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ในแพ็คแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะมีเซลล์แบตเตอรี่แบบนี้ครับผม ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ NMC นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือลิเธียมแมงกานีสนะครับที่นิยมใช้กันส่วนเคสของแบตเตอรี่ที่เป็นเซลล์แบตเตอรี่นะครับก็จะมีนิยมหลักๆอยู่3แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับเป็นแบบ prismatic cell นะครับหรือว่ากล่องแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ แบบที่2นะครับจะนิยมใช้ก็คือตัวนี้ครับเป็นทรงกระบอกครับที่เรียกว่า cylindrical cell นะครับแบบนี้แบบที่3จะเป็นแบบทรงแบบถุงกาแฟนะครับซึ่งจะใช้ส่วนใหญ่ก็จะในโดรนมากกว่านะครับซึ่งเราจะนำแบตเซลล์แบบนี้นะครับมาต่อเรียงกันนะครับเป็นอนุกรมและขนานนะครับให้ได้แรงดันและกระแสตามที่ต้องการใช้กับยานยนต์ไฟฟ้านะครับผม ส่วนประกอบต่อมานะครับเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยในแพ็คแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นตัวเจ้า BMS แบบนี้ครับ เป็นตัวการจัดการของแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับจะทำหน้าที่ควบคุมนะครับสั่งการแล้วก็ตรวจวัดนะครับ เป็นตัวควบคุมให้แบตเตอรี่นะครับทำหน้าที่ปล่อยกระแสนะครับการชาร์จนะครับหรือการที่จะควบคุมให้เกิดการตัดต่อนะครับในการทำงานนะครับตัวแบตเตอรี่ตัว BMS ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่มอนิเตอร์เซลล์ต่างๆที่อยู่ในแบตเตอรี่นะครับ เป็นหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในแพ็คแบตเตอรี่ครับผม ต่อมานะครับเมื่อเรามีแพ็คแบตเตอรี่ที่มี BMS มีเซลล์แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับก็จะออกมาสู่ชิ้นส่วนนี้ครับเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญอีกชิ้นนะครับคือ ชิ้นส่วนที่ทำหน้าที่การตัดต่อนะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ไปสู่ตัว controller มอเตอร์นะครับตัวนี้เรียกว่าตัว contactor นะครับหรือรีเลย์ตัดต่อนะครับ จะทำหน้าที่ตัดต่อระบบไฟฟ้าในการทำงานที่จะจ่ายไปที่ตัว controller นะครับ ในตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวของ DC to DC ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่แปลงนะครับไฟจากแรงดันสูงนะครับเป็นไฟจากแรงดันต่ำนะครับเช่นแรงดัน 72 โวลต์แปลงออกมาเป็น 12 โวลต์ครับหรือว่าแรงดันสูงอย่างเช่นรถไฟฟ้านะครับที่ใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขนาดแรงดันที่ 320 โวลต์นะครับแปลงมาเป็น 12 โวลต์นะครับซึ่งไฟ 12 โวลต์นี่ครับก็จะทำหน้าที่เลี้ยง BMS นะครับจ่ายไฟให้กับ contactor นะครับรวมไปถึงการจ่ายไฟที่ไปสู่ตัวไฟหน้าจอนะครับหรือไฟของไฟส่องสว่างครับที่อยู่ในรถใน accessory ต่างๆที่อยู่ในรถนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟนะครับ ต่อมานะครับพอเรามี contactor แล้วมี DC DC แล้วแล้วก็มีแพ็คแบตเตอรี่แล้วนะครับไฟทั้งหมดนะครับก็จะจ่ายมาที่ตัวสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว drive นะครับเป็นตัว control มอเตอร์นะครับเรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่รับไฟนะครับ DC เป็นไฟจากแพ็คแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แปลงเป็นไฟ AC ส่งไปสู่ตัวมอเตอร์ drive นะครับแล้วก็รับหน้าที่รับคำสั่งจากตัวคันเร่งนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับรวมไปถึงตัว BMS นะครับที่จะสั่งให้ตัว controller drive นี่ครับเป็นตัวขับตัวมอเตอร์ครับ และตัว controller นะครับก็ยังทำหน้าที่ส่งข้อมูลนะครับกลับมาหาตัวของ VCU ของรถนะครับตัวนี้ ตัว VCU ของรถนะครับก็จะทำหน้าที่ประมวลผลนะครับการตัดต่อพลังงานทั้งหมดการจ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการสั่งข้อมูลในการชาร์จนะครับหรือการส่งข้อมูลไปที่หน้าจอแสดงผลนะครับผม ในการสั่งงานของตัว controller ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวควบคุมนะครับเป็นตัวคันเร่งควบคุมแบบนี้ครับ ที่เห็นนี้เป็นคันเร่งมีอยู่2แบบนะครับเป็นแบบมือบิดที่ส่วนใหญ่ใช้กันในมอไซค์ไฟฟ้านะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบเหยียบนะครับ ที่ใช้ในรถยนต์หรือรถ4ล้อนะครับหรือรถกอล์ฟนะครับส่วนใหญ่ พอ controller นะครับได้รับข้อมูลจากคันเร่งนะครับได้กำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็จะทำหน้าที่ส่งไฟกระแสสลับนะครับไปขับตัวมอเตอร์ drive นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็นมอเตอร์กระแสสลับนะครับผมเป็นแบบแม่เหล็กถาวรนะครับซึ่งมอเตอร์ก็จะมีหลายประเภทนะครับเป็นมอเตอร์ DC นะครับมอเตอร์ induction นะครับขึ้นอยู่กับว่ารถที่นำมอเตอร์มาติดตั้งนะครับเป็นตัวมอเตอร์ชนิดไหนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดของระบบชาร์จนะครับ เมื่อเรามีระบบพลังงานทั้งหมดแล้วก็จะมีระบบชาร์จเข้ามานะครับตัวนี้ตัวข้างบนนี้จะเป็นตัวชาร์จแบบพกพานะครับซึ่งไม่สามารถที่จะนำไปติดรถหรือไม่สามารถที่จะนำไปชาร์จแบบข้างนอกภายนอกได้นะครับจะนิยมใช้ในกับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนี้นะครับจะเป็นตัวชาร์จแบบติดรถนะครับเป็นตัว onboard charger จะสามารถกันน้ำได้นะครับแล้วก็นิยมใช้กับรถยนต์นะครับสามารถนำไปติดรถได้เลยนะครับผม สำหรับการเชื่อมต่อไฟ AC เข้ามาในตัว onboard ตัวล่างนี้นะครับก็จะมีหัวปลั๊กแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวปลั๊กแบบ Type 2 นะครับ คือมาตรฐาน Type 2 จะทำหน้าที่เชื่อมต่อกับไฟ AC ของสถานีชาร์จนะครับหรือว่า ปลั๊กชาร์จที่อยู่ในบ้านนะครับ จะเป็นหัวเชื่อมต่อ connector มาสู่ตัว onboard ตัวใหญ่นี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อระบบทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมอนิเตอร์ครับหรือตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่นะครับแสดงผลข้อมูลทั้งหมดนะครับเช่นความเร็วรอบนะครับระบบเกียร์นะครับว่าอยู่เกียร์ไหนไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหรือว่าแรงดันของแบตเตอรี่นะครับที่แสดงให้กับผู้ใช้งานได้เห็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอนิเตอร์ข้อมูลหรือว่าตัวให้เราได้เห็นว่าการทำงานของรถมี status ขึ้นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่อยู่ในรถยนต์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเจาะลึกอีกทีนะครับสำหรับเช่นมอเตอร์นะครับหรือว่าตัว controller หรือตัว BMS นะครับที่มีการ set up หรือมี ประเภทไหนบ้างนะครับภายในมีอย่างไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับรวมไปถึงถ้าเราจะนำมาประกอบทั้งหมดนี้เราควรเลือกอย่างไรนะครับที่จะเหมาะสมกับตัวรถหรือวิธีการ คำนวณนะครับที่จะให้เหมาะสมในการใช้งานมากที่สุดนะครับแล้วเราก็จะฝากก็ขอให้ฝากติดตามนะครับเพจ STKEV ไทยนะครับเป็นเพจที่จะจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ยานยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องข้อราวของการให้ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับรวมไปถึงช่อง YouTube นะครับ STKEV Official นะครับเราก็จะนำคลิปต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ